สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนคลับแฟนหมอลำนะครับผม ช่องเดช JO1 Official ครับมื้อนี้มาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องครับ ฝากแฟนคลับ FC นะครับไม่ว่าจะเป็น FC พลังเงียบนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ FC พ่อกรรชัยเสี่ยนนท์หนุ่มโจ แล้วก็ทีมผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับผม ครับมื้อนี้มีข่าวด่วนครับพี่น้อง มีข่าวด่วนข่าวอะไรครับผม วันนี้มาแล้วนะครับมาแล้ว วันนี้บอสโจโพสต์นะครับผม โพสต์อะไรนะครับ คายอ้อสองนะครับ คายอ้อสองครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วคายอ้อสองที่ทุกท่านติดตามนะครับคายอ้อหนึ่งกะตอนนี้กะสิทะลุร้อยล้านแล้วล่ะพี่น้องครับ ตอนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ทั่วประเทศนะครับ บัตรเพียง สามสิบเก้า บาท ให้พี่น้องไปเบิงครับ ผู้ใดยังบ่เบิงเนาะพี่น้อง ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ไปเบิงซะพี่น้องคายอ้อสองสิออกแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เบิงนำเขาบ่รู้เรื่องเด้คายอ้อสองครับ ไปเบิงเด้อไปชมครับพี่น้องครับ แค่ สามสิบเก้า บาทนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นเมเจอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอฟ Cinema นะครับ ไปเบิงนะครับก่อนที่คายอ้อสองสิออกนะครับ ตอนนี้บอสโจโพสต์แล้วครับ ระทึกลุ้นลุ้นลุ้นใครคายอ้อสองผู้เขียนบทนะครับคายอ้อสองผู้ใดเป็นผู้เขียนบทครับบอสโจโพสต์มานี่ระทึกแน่วันนี้นะครับ วันนี้บอสโจจะเปิดตัวผู้เขียนบทนะครับ เปิดตัวผู้เขียนบทภาพยนตร์คายอ้อสองนะครับ ว้าว พี่น้องอาจจะเห็นโพสต์แล้วครับพี่น้องครับ เป็นใครนะครับ ภาพยนตร์คายอ้อสองที่บอสโจจะนะครับ เขียนบทนะครับผมก็คือพี่ก๊อฟสวรัตน์นะครับ ที่ร่วมเขียนบทคายอ้อนะครับอ่ากับผลงานอันโดดเด่นนะครับ คนนี้นะครับอ่ากับผลงานอันโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเขียนบทเรื่องธี่หยดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับธี่หยดหนึ่ง สอง สามกะพี่ก๊อฟสรรัตน์คนนี้แหละครับผม ไม่ว่าจะเป็นนาคีนะครับผม และนางนาคพระโขนงโอ้โหบอสโจเปิดตัวผู้เขียนบทนะครับผม กะคนนี้ครับผม ก็คือดรสรรัตน์จิระบววิสุทธ์นะครับ คือดรก๊อฟนะครับ อ่าเพิ่นบอสโจได้บรรยายนะครับ คือการเป็นนักเล่านะครับ เรื่องเพิ่นเป็นนักเล่าเรื่องมาตั้งแต่เด็กนะครับ เริ่มเข้าสู่วงการนะครับ นักเขียนตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีป๊าดพี่น้อง จากการเขียนเรื่องสั้นนะครับ แนวสยองขวัญนะครับ เพิ่นสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับ คณะอักษรศาสตร์นะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก่อนศึกษาต่อต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกที่คณะนิเทศศาสตร์นะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เริ่มเข้าสู่วงการเขียนบทละครนะครับ โทรทัศน์นะครับพี่น้องจากละครแข่งขันรายการแฟนพันธุ์แท้ สองพันเจ็ด นะครับ แฟนพันธุ์แท้ สองพันเจ็ด ครับ อ่าและได้รับตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ละครนะครับ จักรวงศ์นะครับทำให้มีโอกาสได้เป็นทั้งนักแสดงอ่าพิธีกรรายการ และนักเขียนบทละครโทรทัศน์ ผลงานที่ผ่านมา ผลงานที่ผ่านมาครับ เช่น นาคี โอ้โห ผู้ใดได้ยินชื่อนี่ นาคีนี่กะ โอ้ปาโทบ่ธรรมดาครับ แล้วก็ภูตแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็มีเพลิงนาคานะครับ พิภพหิมพานต์นะครับ แล้วก็เวียงร้อยดาว แล้วก็มีเลือดมังกรตอนหงส์อำแดง เหมือนกับนายฤทธิ์นะครับ ยิวาดาตังนะครับ รวมทั้งภาพยนตร์กำลังดังตอนนี้ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าแม่นเข้าสู่ห้าร้อยล้านแล้วบ่ครับ ที่ภาพยนตร์เรื่องไหนครับพี่น้องครับ ธี่หยดนะครับ ทุกคนคงจะได้เบิ่งครับ แม้กระทั่งตัวผมเองก็ได้ไปดูนะครับ ธี่หยดนะครับ ภาพยนตร์ธี่หยด โอ้โห สยองขวัญ น่ากลัวนะครับ อ่า ธี่หยด หนึ่ง สอง สาม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครุฑทานาคีนะครับ สมิงขา สมิงเขาขวางและอื่นๆอีกมากมายนะครับ นอกจากเป็นนักเขียนแล้วพี่น้อง ปัจจุบันยังเป็นอาจารย์พิเศษและวิทยากรด้านการเขียนบทให้กับทางมหาวิทยาลัย สถาบันและองค์กรชั้นนำระดับประเทศอีกด้วยนะครับพี่น้อง โอ้บ่ธรรมดาครับ ผู้เขียนบทละครค่ะอ่าภาพยนตร์คายอ้อสอง บอสโจได้เปิดตัวแล้วครับ นี่แหละครับ หวังว่าคายอ้อสองคือสิปังปังปังอีกแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ หวังว่าพี่น้อง ต้องสนับสนุนคือเก่าครับ ตอนนี้คายอ้อแรกก็ยังฉายนะครับพี่น้องครับให้ไปเบิ่งคายอ้อแรกครับยังฉายอยู่ครับผม สุดยอดครับนี่แหละครับ ผู้บริหารสมองเพชรนะครับบอสโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นกะ ได้เปิดตัวผู้เขียนบทแล้ว นะครับ จะถ่ายทำ หรือลงสู่จออีก น่าจะเป็นประมาณปีหน้าได้นะครับผม ก็ฝากพี่น้องรอติดตามครับเปิดเปิดตัวแล้วครับผม รับรองปังอีกแน่นอน คายอ้อพันล้านแน่นอนครับผม กะ โอ้ท้ายคลิปนี้ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามช่อง เดช JO1 Official นำเด้อพี่น้อง ช่องน้อยๆครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องเขามารับชมคลิปบ่ว่าจะเป็นพี่น้องมาให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตาม ผู้ใดบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง วันนี้นะครับก็แจ้งข่าวทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราบ่ว่าจะเป็นอีหลาอุ้งอิงตอนนี้เพิ่นก็ได้เดินทางมาส่งครูเอแล้วนะครับมาส่งครูเอ เพราะว่าส่งสการพรุ่งนี้ครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้ ร่วมกันเดินทางกันมาแล้วหลายๆท่านอาจจะไปถึงแล้วนะครับก็ ขอเป็นกำลังใจครับให้ครอบครัวครูเอเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวครูเอนะครับ ขอให้ครูเอไปสู่สุคติครับ ไปมองเบิ่งทีมงานสาวน้อยเพชรแพงอยู่เทิงฟ้าพู้นล่ะครับพี่น้องครับ ก็ เฮาก็บ่ได้ไปส่งก็ขอส่งผ่านคลิปนะครับนี้ให้ นะครับผมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวครูเอนะครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากช่องเดชเทียวัน Official นำครับ ขอบคุณครับ